สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุชเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็เอาสีผมมาให้ดูนะคะ หลังจากที่นุชสระไปทั้งหมด 3 รอบแล้วนะคะ สีผมจะเป็นเช่นไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ คือ2ฝั่งเนี้ยนุชจะทำเป็น2สี แต่ที่จริงแล้วอ่ะมันก็คือ4สีนะคะ ก็คือโคนนะคะ โคน2สี แล้วก็ปลายอีก2สีนะคะ ทั้งหมดก็คือเป็น4สีนะคะ แต่สีที่ผสมเนี่ยคือมีหลายตัวมาก แต่ สีตัวหลักๆอ่ะคือใช้4สีนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูโคนก่อน ฝั่งเนี้ยจะเป็นสีม่วงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะออกแดงๆนะคะ โคนจะออกแดงๆนะคะ ทุกคนคงสังเกตว่าทำไมนุชถึงโคนดำนะคะ นุชจะไม่ได้ฟอกผมนะคะ จนถึงหนังหัวนะคะ คือนุชจะไม่เล่นถึงโคนผมนะคะ นุชก็คือจะเว้นโคนไว้ประมาณแค่นี้นะคะ นุชจะพยายามไม่ฟอกถึงโคนผม ไม่ชอบเป็นคนที่แบบว่าฟอกผมถึงโคนนะคะ ก็คือมันจะแสบหนังหัวนิดนึงนั่นเองนะคะ แล้วก็ ไม่อยากให้โดนหนังหัวมากนะคะ ก็เลยจะเว้นระยะนิดนึงนะคะก็สีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสีที่เฟดแล้วนะคะ อันนี้คือสี rose gold นะคะ อันนี้ก็จะเป็นม่วงพาสเทล นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูสีกันเลยดีกว่าที่นุชใช้เป็นสีอะไรนะคะ ที่นุชใช้นะคะจะเป็นรุ่นลีกุยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือสีที่ใช้ให้กับลูกค้าที่ร้านนะคะ เป็นสีรุ่นใหม่นะคะ เป็นสีใหม่นะคะ ที่นำเข้าจากต่างประเทศเป็นสีเกาหลีนะคะ จะบอกให้เป็นสีเกาหลีนะคะนี่นะคะ เกาหลีนะคะ เกาหลีนะคะ เราใช้สีนอกนะจ๊ะ เราจะไม่ใช้สีที่เคยใช้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูชาร์ตสีกันเลยดีกว่า มีให้เลือกหลากหลายมากมายมากๆนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ชาร์ตสีก็จะ ตามนี้เลย นะคะ นี่ คือแบบเยอะมากอะนะคะ เยอะมาก เดี๋ยว ให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจจะทำสีผมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่นุชใช้นะคะ เอาปลายผมก่อนละกัน ปลายผมนะคะ จะเป็นสีนี้ คือสีนี้เลย ด้านขวานะคะ ที่ปลายผมนะคะ ใช่ปะ ใช่ปะ นะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลย ส่วนปลายผมด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นม่วงพาสเทลตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ส่วนโคนผมนะคะ โคนผมเนี่ย เฉดเนี้ย 3เฉดเนี้ย เอาสีแดงก่อนแล้วกันเนาะ สีแดงคือด้านขวานะคะ ด้านขวาของหัวนุชเนี่ย แดง3เฉดเนี้ย เลือกสีไหนก็ได้ แต่ที่นุชใช้ถ้าจำไม่ผิดนะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ส่วนด้านขวา โคนด้านขวานะคะ เอ้ย โคนผิดและ โคนสีแดงอะด้านขวาถูกปะนุชมั่วแหละ สีแดงด้านขวาคือตัวนี้นะคะ ส่วนโคนสีม่วงด้านซ้าย อย่างนี้สินะคะ สีม่วงด้านซ้ายจะเลือก2สีนี้นะคะ อันนี้มันจะสว่างไปหน่อยนุชก็จะเลือกสองตัวนี้ จะใช้สีไหนก็ได้นะคะ จะใช้สีไหนก็ได้นะคะ ระหว่าง2ตัวนี้ อันนี้จะสว่างไปหน่อยนะคะ พวกประมาณนี้นะคะ อันนี้สีม่วง สีม่วงที่ปลายนะคะ ที่โคนนะคะ คือแบบสีสวยมาก สีรุ่นลีกลุยนะคะ แล้วก็สีรุ่น GZ เนี่ยนุชยังไม่ได้ชาร์จสีมานะคะ อันนั้นก็เม็ดสีแน่น เม็ดสีแน่น แล้วก็รุ่น GZ เนี่ยจะเป็นรุ่นสีแบบพรีเมียมนิดนึงนะคะ คือแสงสว่างเวอร์ไป นะคะ ก็จะเป็นแบบรุ่น GZ เนี่ยจะเป็นแบบว่ารุ่นพรีเมียมนะคะ แล้วก็ที่จริงอ่ะมันมีพรีเมียมอีกอันนึงนะคะ แต่ว่านุชไม่ได้สั่งสีมา เพราะว่าต้นทุนต่อหลอดมันค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง แล้วก็ มันจะมาคิดราคาแพงกับลูกค้าก็เลยตอนเนี้ยก็คือลงแค่ สี2รุ่นนี้คือรุ่นลีกุยกับรุ่น GZ นะคะ รุ่น GZ ก็ราคาจะเป็นพรีเมียมนิดนึง คือราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ถ้าแบบไม่ซีเรียสมากนะคะ เม็ดสีแน่นเหมือนกัน คุณภาพสีเหมือนกันนะคะ พอๆกันนะคะ ก็แนะนำให้เป็นรุ่น นี้นะคะ รุ่นลีกุยนะคะ ราคาไม่แพงมาก เพราะว่าตอนนี้นุชจัดโปรโมชั่นลดราคาด้วยนะคะ ลดราคาทั้งการฟอกสีผมนะคะ แล้วก็ลดราคาทั้งการทำสีผมด้วยนะคะ ก็คือถ้าใครอยากเล่นสีแฟชั่นนะคะ สีแฟชั่นคือสีอย่างเงี้ย คือสีพวก สว่าง ต้องบอกว่าพวกสว่างสว่างนะคะ พวกสว่างสว่างเนี่ย คือยังไงก็ต้องฟอกนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ฟอกเนี่ย การที่สีจะออกมาเป๊ะเนี่ย มันไม่มีโอกาสเลยนะคะ ไม่มีโอกาสเลย ถ้าอยากจะเล่นสีแฟชั่นจริงๆ สีสว่างแนะนำให้ฟอกผมนะคะ แล้วก็การฟอกของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากัน บางคนก็ฟอกรอบเดียวนะคะ พื้นผมก็ได้แล้ว บางคนก็ต้องฟอก2รอบพื้นผมถึงจะได้นะคะ ก็แล้วแต่พื้นผมของลูกค้าในแต่ละคน แล้วแต่สภาพเส้นผมแล้วกันนะคะ ผมเส้นเล็ก ผมเส้นใหญ่นะคะ ผมเยอะ ผมน้อย ผมบาง นู่นนี่นั่นนะคะ คือมันมีปัจจัยหลายอย่างมากนะคะ ในการฟอกผมนะคะ แล้วก็ ตัวไฮนะคะ ตัวไฮก็สำคัญเหมือนกันนะคะ มันจะมีทั้ง 6% 9% 12% นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผงฟอกที่ดีนะคะ ผงฟอกที่ดีนะคะ ถ้าผงฟอกที่ดีจะไม่ทำให้ผมเราเสีย ผมเราแห้ง แล้วฟอกมาผมจะไม่ขาด บางคนไปฟอกผมมา ผมขาด ดึงขาด ดึงขาด อันนี้คือเอาไว้ให้คิดนะคะ ก็คือลงทุนนิดนึงนะคะ หาร้านที่ลงทุนให้เรานิดนึงนะคะ คือยอมจ่ายในราคาที่สูงเพื่อจะได้คุณภาพดีๆแล้วกันนะคะ ก็เลือกร้านนิดนึงแล้วกันนะคะ ถ้าจะทำสีผมนะคะ ส่วนนุชเองเนี่ย นุชก็จะเลือกผงฟอกที่มีคุณภาพนิดนึง แล้วก็ให้ความสว่างผมได้ไวขึ้นนะคะ ก็จะเลือกนิดนึงนะ เลือกผลิตภัณฑ์นิดนึงนะคะ ให้ความสว่างไวนะคะ แล้วก็ไม่ทำลายเส้นผม อันนี้สำคัญมากนะคะ ก็ตัวไฮเนี่ยกับผงฟอกเนี่ย ถ้าคนที่ทำงานได้เร็วนะคะ คนที่ทำงานได้เร็ว 12% อ่ะ ช่างได้แน่นอน แต่ถ้าคนที่ทำงานช้า ลงผงฟอกช้า 9% 6% ดีที่สุดนะคะ คือถ้าคุณทำอะไรช้า คุณไม่สมควรที่จะใช้ไฮ 12% เพราะว่าจะทำให้ผมลูกค้าเนี่ยขาดได้นะคะ แล้วก็เยินนะคะ ก็ต้องดูด้วย ถ้าผมเป็นผมดำ 100% นะคะ ผมแบบดำธรรมชาติ ไฮ 9% ได้แน่นอน แต่ถ้าลูกค้ามีผมที่มีระดับผมที่สว่างแล้ว ระดับ 8 ระดับ 6 หรืออะไรเงี้ย คือมีพื้นผมที่สว่างอยู่แล้ว คุณก็ใช้แค่ 6% หรือ 9% ก็ได้ ก็ต้องดูระยะเวลาด้วยนะคะ ก็คือไม่ใช่ว่าใส่ผงฟอกทิ้งไว้ ฉันไปทำนู่นทำนี่ ฉันไปทำหัวลูกค้าคนนี้ ลืมเวลาไม่ตั้งเวลามาดูกลับมา ถ้าลูกค้าผมเย็นขึ้นมา ก็แย่นะคะก็ต้องดูนิดนึงนะคะแล้วก็สีบางสีต้องฟอกให้ได้ระดับที่สว่างมากที่สุดสีถึงจะลงติดก็มีนะคะการฟอกผมนี่คือสำคัญมากไม่ใช่ว่าสักแต่ฟอกนะคะคือสีบางสีต้องฟอกจนเป็นออกเหลืองทองเหลืองทองใสหรือขาวใสนะคะสีบางสีไม่จำเป็นต้องฟอกจนใสก็คือสามารถลงสีได้แต่สีบางสีต้องฟอกจนสว่างให้ระดับ10ระดับ9ระดับ12ขึ้นไปสว่างมากที่สุดเท่าที่จะสว่างได้ก็มีนะคะ สีผมของเรามันจะติดสีส้มนะคะที่แบบบางคนเนี่ยทำสีมาสักพักหนึ่งสีเฟดเป็นสีส้มอะไรอย่างเงี้ย สีเฟดออกมาเป็นสีส้มเฮ้ยตอนแรกฉันทำไมสีหนึ่งทำไมสระไปสระไปผมเป็นสีส้มๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะก็ต้องดูนะคะอันนี้ก็สำคัญนะคะแล้วก็ที่นุชบอกเนาะสีบางตัวไม่จำเป็นต้องฟอกให้สว่างเยอะก็สามารถลงสีได้เลยอยู่ที่ว่าลูกค้าเลือกเล่นสีไหนสีระดับไหนสีแบบไหนนะคะสีบลอนด์ทองสีน้ำตาลสีนู่นสีนั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ด้วยนะคะก็อยู่ที่แต่ละคนในการที่จะเล่นสีแฟชั่นนะคะสำหรับที่เอาสี pink gold นะคะ pink gold นะคะ pink gold เนี่ยคือเป็นสีที่แบบอ่อนมากคืออ่อนมากนี่คือสว่างมากภาษาช่างนี่คือเป็นสีที่สว่างมากนะคะ ติดน้อยที่สุด ต้องการผมที่สว่างมากๆก็คือต้องไม่ติดสีส้มต้องเป็นทองใสต้องเป็นขาวใสสีถึงจะติด อันนี้สำคัญนะคะเนี่ยอย่างม่วงพาสเทล ผมปลายนุชนี่ก็จะสว่างมากๆเพราะว่าโดนฟอกซ้ำซากหลายรอบมากหมายถึงว่ามันสว่างมันเป็นผมที่ฟอกอยู่แล้วเคยผ่านการฟอกอยู่แล้วนะคะแล้วก็มาฟอกไปเรื่อยๆมันก็เลยเป็น ออกเป็นขาวใสอะไรเงี้ยมันก็เลยติดสีง่ายนะคะตรงปลายเนี่ยนุชใช้สีม่วงอ่อนได้เลยโดยที่ไม่ต้องผสมอะไรทั้งนั้น แต่กับโคนผมเนี่ยนุชลงแล้วไม่ติด เพราะว่าผมข้างบนเนี่ยมันจะออกติดส้ม ติดทองติดเหลืองจัดลงให้ตายมันก็ออกได้เป็นเทาๆเป็นบอลเทามันจะไม่ได้ม่วงนะคะมันจะไม่ได้ม่วงพาสเทลนุชก็เลยต้องเล่นโคนเป็นม่วงเข้ม แล้วก็ไล่มานะคะก็จะเป็นไล่ระดับสีเอานะคะส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันโคนเป็นผมดำที่ฟอกครั้งแรกนะคะเป็นผมดำ 100% แล้วก็เป็นการผ่านการฟอกครั้งแรก จะให้ลงสี pink gold เลยก็ไม่ได้เพราะว่าความสว่างยังไม่ได้มันก็จะไม่ติดมันก็จะอ่อนมากนุชก็เลยต้องเป็นการเล่นไล่ระดับผมไล่ระดับสีผมด้วยการเล่นสีเข้มที่โคนผมแล้วก็เล่นสีอ่อนที่ปลายผมเอานะคะก็วันนี้เอาสีผมสวยๆมาให้ดูนะคะก็เดี๋ยวไปดูรูปแล้วกันนะคะที่นุชถ่ายรูปนิ่งไว้นะคะภาพนิ่งไว้นะไปดูแล้วกันว่าสีผมจะออกมาสวยขนาดไหนนุช ถ่ายสีผมวันแรกไม่กี่รูปเองอะแล้วแต่ก็แสงก็สว่างไปนิดนึงอาจจะดูแบบมันก็ดูได้แหละแต่อาจจะแบบ ความสว่างเวอร์ไปนิดนึงเพราะว่ามันโดนแสงเยอะไปหน่อยนะคะอะไรอย่างนี้ก็จะสว่างไปหน่อยอันนี้ก็คือสระ3รอบก็จะได้สีตามนี่เลย สีตามชาร์ตสีเลยนะคะก็คือสี pink gold กับสีม่วงพาสเทลนะคะจะได้สีตามชาร์ตสีเลยนะคะประมาณผมเนี่ยพอเราสระไป 2-3 รอบเนี่ยสีผมมันจะสว่างขึ้นอีกอย่างวันแรกที่เราไปทำเนี่ยสีมันจะเข้มแน่นอนคือแนะนำให้ลงเข้มเข้าไว้นะคะเพราะว่าเราสระไปเรื่อยอ่ะสีมันก็จะหลุดไปเรื่อยนะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสีแฟชั่นจะอยู่ได้ประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนอยู่ที่การดูแลสีผมของลูกค้าด้วยนะคะอันนี้คือสำคัญนะคะการดูแลสีผมการใช้ยาสระการใช้ทรีทเมนต์การใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมมีผลต่อสีผมทั้งนั้นแม้แต่น้ำที่เราใช้สระผม น้ำประปาน้ำบาดาลนะคะมีผลต่อสีผมทั้งนั้นนะคะน้ำอุ่นน้ำเย็นมีผลต่อสีผม ใครที่เล่นสีแฟชั่นนะคะฟังนะคะไม่แนะนำให้สระผมด้วยน้ำอุ่นน้ำร้อนนะคะเพราะจะทำให้เม็ดสีหลุดสีหลุดง่ายสีจางเร็วนะคะแล้วก็น้ำประปาที่คลอรีนเยอะคลอรีนจัดหรือเราไปเล่นน้ำทะเลนะคะน้ำทะเลน้ำคลอรีนนะคะสระว่ายน้ำนะคะคลอรีน สีจะหลุดไวนะคะสีจะหลุดไวผมจะแห้งๆกรอบๆนะคะฟังให้ดีนะคะอันนี้คือมีผลต่อเส้นผมสีผมของเราเช่นกันนะคะคือชีวิตปกติประจำวันของเรานี่แหละที่เราต้องพบเจอแหละมันมีผลต่อสีผมของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมก็เหมือนกันทรีทเมนต์เซรั่มบำรุงผมทุกอย่างที่เราใส่กับผมนะคะตัวกันความร้อนทุกอย่างนะคะทำสีผมแล้วนะคะนิดนึงนะคะขอนิดนึงเน้นบำรุงให้เยอะๆพอยิ่งเราทำสีผมสว่างเราฟอกผมแล้ว ผมเราจะอ่อนแอมากกว่าปกติ การดูแลก็ต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะอันนี้คือเรื่องปกติแน่นอนคือคนที่ทำสีเนี่ยจะรู้ดีนะคะ ถ้าใจรักจริงๆนะคะอย่างบางคนเนี่ยทำสีเสร็จ ฉันก็ใช้ยาสระผมธรรมดาทั่วไปฉันไม่อยากซื้อมันแพงทรีทเมนต์ฉันไม่อยากลงทุนมันซื้อแพงและผลที่ได้มาคืออะไร มันก็คือผมคุณก็จะไม่ได้สีสวยไปตลอดชาติตลอดของมันนะคะคืออยากให้มันสวยตลอดคุณก็ต้องดูแลด้วยแล้วก็ตอนเนี้ยมันมีผลิตภัณฑ์ที่สร้างมาสำหรับผมสีหม่นคนที่ชอบทำผมสีเทาบลอนด์ทองบลอนด์อ่อนบลอนด์กลางบลอนด์ธรรมชาตินะคะสีเทาหม่นสีน้ำตาลเทา ตอนนี้มันมียาสระผมที่คงความหม่นของเส้นผมนะคะก็คือ เป็นยาสระเพื่อคงความหม่นนั่นเองนะคะแชมพูแบบสระไปแล้วแบบว่าเป็นแบบแชมพูม่วงอ่ะที่นุชก็คือเป็น Amethyst Clear Shampoo นะคะตัวนั้นจะเป็นยาสระคงความหม่นของเส้นผมนะคะไม่ให้มันทองจ๋าไม่ให้มันส้มจ๋าเหลืองจ๋านั่นเองนะคะ ใครที่ทำสีบลอนด์สีหม่นนะคะแนะนำนะคะหายาสระที่ให้ความหม่นของเส้นผมนะคะมาใช้แล้วสีมันจะไม่เพี้ยนนะคะมันจะคงสภาพสวยงามเวอร์วังอยู่นะคะนั่นแหละเราก็ต้องดูแลนิดนึงนะคะ <coughs> โอเคงั้นขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะจ๊ะโอเคใครที่อยากทำสีผมนะคะสอบถามได้นะคะแต่สีผมนุชบอกก่อนนะคะว่านุชไม่มีขายนะคะไม่มีขายนะคะอันนี้คือทำให้กับลูกค้าที่ร้านเท่านั้นนะคะไม่มีขายนะคะไม่ขายค่ะ เพราะว่าขายไปก็คือขายได้แต่สีค่ะหายไม่มีแถไม่มีขายให้นะคะไม่มีขายนะคะ คือทำให้กับลูกค้าเท่านั้นนะจ๊ะก็อย่าลืมนะคะใครที่อยากเล่นสีแฟชั่นอยากได้สีเป๊ะเป๊ะแนะนำให้ฟอกผมแล้วคุณจะได้สีตามชาร์ตสีเลยนะคะถามว่าผมเสียไหมมันก็ต้องเสียแน่นอนค่ะมันคือการทำลายเส้นผมชนิดหนึ่งระดับหนึ่งแต่ก็อยู่ที่ผลิตภัณฑ์ ด้วยว่าผงฟอกดีไหมไฮดีไหมสีที่ลงดีไหมบางคนทำสีมาผมแห้งกรอบก็มีถูกไหมคะบางคนทำสีมาผมนุ่มก็มี มันขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ลงกับเส้นผมของเราถูกต้องไหมทุกคนแหละทุกคนอะอยากได้ของดีแต่ติดอย่างหนึ่งคือ ฉันชอบราคาถูกของดีจำนะของดี จะไม่ถูก เข้าใจปะนอกจากของดีที่เขามาจัดโปรโมชั่นลดราคา อันนั้นคือของดีจริงๆ แต่ถ้าของกะโหลกกะลาที่แบบราคาถูกมาก คุณจะให้มันดีเท่ากับราคาหมื่นๆมันไม่ได้ สีหลอดละ40 บาท คุณจะมาทำให้มันสวยเท่าสีหลอดละ200-300มันก็ไม่ได้ถูกปะมันอยู่ที่คุณภาพของสี แล้วสีแต่ละตัวเนี่ย เม็ดสีข้างในอ่ะในหลอดอ่ะมันไม่เท่ากันคุณไม่รู้หรอกว่าเม็ดสีของแต่ละหลอดมันเท่าไหร่มันไม่ได้เขียนบอกนี่ มันอยู่ที่ยี่ห้ออยู่ที่คุณภาพของสีผมนะคะ สีของยี่ห้อสีนะคะ คือถ้าอยากได้ผมที่สวยสุขภาพดีนะคะ ผมไม่แห้งกรอบ ผมไม่กระด้างทำสีผมมาไม่ด่างนะคะ ไม่ด่างดำเหลืองดำเหลืองด่างๆต้องมีคนเคยเป็นทำผมเองแล้วผมกระดำกระด่าง ฟอกไม่สม่ำเสมอ มีแน่นอน ต้องเคยเด็กๆเนี่ย จบมาเรียนมาช่วงปิดเทอมทำผมเอง ลงสีเอง ด่างต้องมีแน่นอน เชื่อเหอะเพราะนี่ก็เคย ด่างค่ะ ตอนนั้นคือก็เด็กๆเนาะ เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำปกติเนาะ นั่นแหละก็คือ เลือกร้านนิดนึง เลือกผลิตภัณฑ์นิดนึงนะคะ ถามก็ได้ ถามช่างใช้ผลิตภัณฑ์อะไร ใช้อะไรนู่นนี่นั่น ถ้าช่างไม่ตอบก็ไม่เป็นไร ใช้สายตาสังเกตเอา คอยดูเอานะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นร้านใหม่ที่เราจะไปลองเนี่ย เราก็ต้องถามคนนั้นคนนี้ว่าเคยทำกับร้านนี้ไหมนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างนี้ คือดูรีวิวไปเรื่อยๆ มั่นใจแล้วค่อยไปทำอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็คือถ้าใครที่จะทำเองอะ ทำได้ แต่ให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ราคาสูงนิดนึงมาทำหัวตัวเองนะคะ เพราะว่าในเมื่อคุณทำเองแล้วก็ต้องลงทุนนิดนึงเนาะ เข้าใจปะลงทุนนิดนึงเพื่อจะมาทำให้หัวเรามันดี เพราะนุชเคยเจอเยอะนะ เจอบ่อยมากลูกค้าทำสีผมมาเอง หรือไปทำร้านอื่นมาอะไรก็ตาม แล้วเราต้องมานั่งแก้งานให้เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบโห มันยากนะ งานแก้มันเรื่องมากเรื่องเยอะกว่าการที่เราทำผมให้ลูกค้าใหม่นะ เพราะว่าตรงนี้มันสว่าง ตรงนี้มันเข้ม ฉันก็ต้องมาค่อยๆไล่ฟอก ไล่ระดับ เพราะว่าถ้าไปซ้ำมันสว่างเวอร์ก็สว่างไม่เท่าอีก คืองานแก้เป็นงานที่ยากนะคะ ก็คือ ในเมื่อคิดจะทำแล้วก็ เลือกของที่ดีๆให้กับตัวเองนะคะ เรื่องกินเราอยากกินของดีถูกปะผมก็เหมือนกันเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะคะ รู้ว่าทุกคนต้องการสิ่งดีๆให้กับตัวเองทั้งนั้นอยู่แล้วนะคะ ก็ควรที่จะลงทุนกับมันนะจ๊ะ โอเค ไม่พูดมากแล้วค่ะ วันนี้ก็จะไปแล้วนะคะ อัดคลิปแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวจะมาขายของต่อนะจ๊ะ อยู่ที่ว่าจะขายอะไรเดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย